ครับทุกคนผมต่อเจในวันนี้ เราจะมาสอนวิธีการใช้ ทับ give แบบขั้นเทพกันนะครับ โดยทับ give เนี่ยมันสามารถใช้กับ command block ได้นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ทับ give เนี่ยก็คือเข้าไปที่คำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทับ ทับเพื่อนๆก็จะเห็นมันมีหลายอันเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปดูตรงนี้ นี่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 นะครับเพื่อนๆต้องดูตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาเจอมันจะมีคำว่า give give นะครับ give ใช้คำสั่งนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดไป แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเห็นคำตรงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่านภาษาอังกฤษออก เพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันคืออะไร at a คือทุกๆคนจะได้สิ่ง ทุกๆคนจะได้หมด at e ก็คือทุกๆอย่าง ไม่ใช่แค่ผู้เล่น at a เนี่ยคือเฉพาะแค่ผู้เล่น อันนี้เนี่ยได้ทุกอย่าง แม้แต่ไก่ก็ได้ <laughs> ต่อไป at p at p ก็คือ player หรือว่าคนที่ใกล้ที่สุด random player หรือ at r เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันใช้ได้ ใช้ TJ 1นะครับ ใช้ชื่อตัวเองก็ได้ ถ้าเกิดชื่อตัวเองยาวก็ at p นะครับ แต่ระวังไปโดนชื่อคนอื่นด้วย ระวังไปโดนคนอื่นนะ ต่อมาถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ทับ slash give ขั้นต่อไปนะครับ เพื่อนๆเอาอะไรก็ได้ ผมจะใช้เป็น command block ละกันนะครับ เพราะว่านี่ก็คือขั้นต่อไป command block เพื่อนๆสามารถใส่ 25 ถ้า 25 แบบนี้ได้นะครับ แต่มันไม่ทันใจ แล้วผมจะทำจริงๆ คุณสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ผมจะเอาเยอะมากๆเลยนะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนี่ก็คือขั้นสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆว่าจะบ้าก็แบบนี้คุณถ้าเกิดเพื่อนๆจะบ้าก็แบบนี้ ได้เยอะนะ รอแป๊บนึงมันเยอะสิ่งของเยอะ เห็นไหมครับ 9999 เนี่ยมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไปอันนี้ผมก็รู้นะครับเดี๋ยวผมทดลองให้เพื่อนๆผมรู้นะครับไปมันตอนนี้มันไม่พอใช่ไหมมันเห็นว่าสองถ้าเกิดขี้เกียจไปจำตัวเลขนี้ก็เย้ย TJ แบบเพื่อนๆรู้แล้วผมก็จะ skip ไปเร็วๆเลย นี่นะครับ เอาแค่30,000พอ30,000นี่ก็คือสูงสุดเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจำตัวเลขได้เพื่อนๆก็ออกไปเลย นี่ครับ30,000โอลี่ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันเยอะนะเพราะผมไปเคลียร์ฉีบมันเก็บได้แค่นิดนึงเห็นไหมครับ command block เต็มตัวหมดเลย และถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือ นี่นะครับ นี่นะคือ command block มันคล้ายๆกับไอ้ที่นั้นเลยแต่ แล้ว เพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาเป็น เดี๋ยวมาแล้วกัน นี่ครับ diamond ปกติเอาเป็น diamond ปกติแล้วกันเงิน ได้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอา เรื่องของมันล็อกเยอะเกิน มันใช้ได้ผมต้อง test เพราะบางทีผมก็ไป กดเลยแล้วมันใช้ได้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ have give beans diamonds ถ้าเกิดคุณคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันแบบว่าไม่เจ๋งพอก็แบบนี้เลยครับ ดูนี่นะครับ วูด นะครับไว้เพิ่มมาสองก้อนแล้วดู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  ออกสิบสี่อันพอดี พอดีเป๊ะเลยหนึ่งอัน บ้างหน่อยก็บอกว่า ทีละ10อะถ้าพอเป็นซอยโวความบรรลัยก็จะเกิดขึ้นเลยนะครับ เมื่อช่องเก็บของคุณไม่ช่องเก็บของเพื่อนๆเต็ม ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ตัวละครเรามันก็จะถุย diamond แบบเป็นล้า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 น เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้วโอ้ ผมรู้ว่า ดูนี่ดิ เอาไปไม่ต้องมายุ่ง ดู diamond ดิ ฟาสลายนี้เสร็จแล้วก็หยุดแล้วกัน คุยเยอะมาก diamond อะเยอะเยอะเกิน โลกเป็น10พังได้นะครับ ถ้าเกิด diamond เยอะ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 เกินดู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  รวยถึงกับรวยกันเลยทีเดียว ดู diamond นั้นดิ เดี๋ยวผมลองปีนภูเขาใช้ diamond เดี๋ยวนะครับ รีบรีบวิ่งรีบวิ่งก่อนที่ลง ต้องใช้ปีนภูเขาอันเล็กๆเดี๋ยวนะครับพอปีนเสร็จก็ต้องลงไป อึบอึบลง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  นี่สิ โอ้โห Diamond เต็มภูเขา นั่นคือความแรงของทับ give นะครับ อันนี้ไม่มีเพื่อน เพื่อนเข้าเพราะกลัวเขาระเบิด โลก นี่ดู diamond ครับ แล้วพอมีใครทำแบบนี้ปุ๊บก็ต้องบอกว่าไล่เก็บ diamond นะครับ แล้วก็จะลงหน้าจอเหมือนแบบนี้เลยนะครับบางทีมันก็เป็นแบบนี้ เพื่อไม่เห็นตอนเปิดโลกมันจะมี Open Chest นะครับ คุณดูครับ ดูไม่มี Open Chest แบบนี้ก็เอาไป30,000ก็ได้แต่กดทีละครั้งนะไม่งั้นโลกแตกนะ โลกแตก นี่นะครับ ถ้าเกิดไม่พอเนี่ยก็ กดแค่ครั้งเดียวพอนะ อันนี้นะครับ กดแค่ครั้งเดียวพอ ลองไปจอยไว้ดูนะครับโลกทุกอย่างจะแตกไปเลยครับ ดูนี่นะหนึ่งสอง โอ้เลยชิดโลกแตก ไม่นะ ไม่นะโลกแตก ออก ออกเกม ขอโทษนะครับเมื่อกี้โลกแตก ขอโทษนะครับเมื่อกี้ ที่ผมต้องออกเกมเข้าใหม่เพราะโลกอะไรมันแตกไปแล้ว ครับ give ครั้งเดียวสะเทือนถึงโลกหน้า ทับ give ครั้งเดียวสะเทือนถึงโลกหน้า10อะพอได้แต่ดูโลกแตกเลยโลกเกมอะแตก ไม่ใช่โลกอะไรหรอกโลกเกมแตก เด้งออกเลย ต้องรอกันเข้าใหม่ ว่าจะไปทำอะไรก่อนก็ได้หรือว่าจะ skip ตอนนี้ไปเลยก็ได้นะ เพราะมันนานมากกันเข้าใหม่ครับเนี่ย ผมต้องออกเกมเพราะมัน lag เกินไป อะไรวะเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับมันก็แค่ระบบ อันนึงนะครับ โลกนั้นมันแตกไปแล้วนะ ผมก็ต้องไปลบนะครับ โลกแตกไปเลย ผมจัดต่อนะครับ <laughs> แม้แต่จะโลกแตกแล้วก็ตามก็โลกใหม่มาครับมันสร้างโลกใหม่ได้เรื่อยๆนี่คุณ โลกใหม่ครับมันสร้างใหม่ได้เรื่อยๆไม่ครับมันสร้างโลกใหม่ได้เรื่อยๆก็สร้างไปเลย What the วิธีการ เดี๋ยว เห็นไหมครับนี่คือบั๊กของเกมนะครับออกปุ๊บแต่ ยังไม่เข้าใหม่ กด play คุณรู้เพื่อนๆรู้สึกแหลกๆไหมครับ เห็นไหมเพิ่มมาตั้งสองเลย เพราะนี่เลย ข้างล่างดูข้างล่าง ลบ สร้างลูกใหม่ ทับ give lag มันก็แหลกอยู่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ไหม โลกแตก โลกแตก เอาเป็นผม ไม่เคยเอาเป็นโลกปกติเลยอะ เอาซีอะไรดี แถมมันสามารถใช้กับใน Survival ได้นะครับ ผมจะลองเป็น ทับ give lag เอาเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาอะไรดี ผมชอบ snow นะ L L เอ๊ะเป็นเอาเป็นหมู่บ้านปกติดีไหม หรือว่าจะเป็น stronghold below เอาเป็น stronghold below แล้วกัน เพชรเยอะดี ใช่ครับ เพชรเยอะมาก เพชรเยอะ โลกดีเพชรเยอะ สร้างไปเลย stronghold below เอาเฮ้ยลืมไปชื่อ ไอ้บ้าผมลืมไปชื่อ บิวเจนสร้างโลก ไม่เคยไม่ต้องสนใจเลย อะไรอยู่วะเนี่ย เราไม่ออก อะไรวะเนี่ย อ๋อโปรแกรมการอัด โอ้ย ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ช่วย villager ก่อนช่วย villager โอ้โห อันดับแรก ต่อมาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคุณก็สามารถใช้ทับ give ใน survival ได้ แล้วก็ รวมถึง slide effect ด้วย ก็คือ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแถมอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือ survival ทำอะไรก็ได้ จริง ไม่ได้คุณไม่ครีเอทีฟคุณก็ฆ่า iron golem ได้ เอ้ย <laughs> ผมจะไปฆ่าไอ้ golem ตัวนั้นให้ได้ ผมจะไปว่า ประสบอุบัติเหตุ golem ตัวนั้นให้ได้อันดับแรก ขอข้าวหน่อย ขายอะไรบ้าง นี่หนึ่งเอมลอน ดีนะเนี่ยเดี๋ยวก็มาซื้อ เดี๋ยว เอาผูกเร็วจัง เทคนิคต่อไปนะครับ กด setting เข้ามานะครับ กด setting เข้ามา เย้ยดูเปิด chest เพื่อนก็ต้อง แบบขอไปตกเลยเดี๋ยวตายเนี่ยครับแล้วลอนที่ speed เพื่อนๆอาจจะไปปรับเป็น100ก็ได้นะครับซึ่งมันจะ lag แต่ว่าเพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับข้าวโตอย่างเร็วเลยผมเล็งตรงนี้ไว้ผมเล็งตรงนี้ไว้ เฮ้ยตรงนี้ผมเล็งตรงนี้ yes โอ้โหเจอมันตกอย่างโอ้ยโดโดโด <laughs> ก็สนุกกับไอ้200ไปแล้วกันอันนี้ไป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 เอาไปเอาไป ต่อไป ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า เมื่อมาหมู่บ้านวิลเลจเจออะไร ก็คือขโมยของเหมือนคนทั่วไปแต่ ผมจะไม่เข้าจากทางด้านหน้า ใต้ดินก็ไม่เข้า บนหลังคาน่าจะดี <laughs> ผมจะใช้เข้าบนหลังคา กูดูนี่นะครับ นี่ ต่อมารอออกจากบ้านก่อน แล้วผมก็จะ drop ตัวลงไป <laughs> นี่เวเจอร์มันไม่รู้ รีบๆเอารีบๆเอาทำงานอยู่เงียบเงียบเงียบ วิธีการเดิมเวลาเจอเวเล <laughs> เจอมันก็ไม่ บอกเลยแค่เดียวผมก็ขาดแล้วก็เลยได้ละ นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะนู่นน่ะ ฆ่าแล้วก็เลยกาก เตียงขอ save เตียงหน่อยฮะ ดูเลยเจ๊โอ้ขอโทษทีเมื่อกี้จะ save ที่เฮ้ยมันจำได้ด้วย โอ้ดิ เฮล เฮล จะฆ่าเดี๋ยวผมจะประสุยู เย่ เอือ เอือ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  Holy shit damage อย่างแรง นี่นะครับวิธีการฟาร์มไว้แล้ว ไม่ได้แล้วเลือดน้อยต้อง หลุดเกม หลุดก็เข้าใหม่สิครับจะมีปัญหาอะไรล่ะก็หลุดเข้าใหม่ ก็เข้าใหม่สิไม่ได้เปิดเพื่อนก็ดีไง โอ้ยขอโทษ เผลอไปกดตูนออกเกมตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรมันโหลดไม่แรงอยู่นะ เราเคยเปิดโลกมันก็เลยแบบว่าแรง what the ไอ้ก็เลยว่า จะต้องใช้พลังกดแหละ Effect ผมเคยสอนเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ใช้ อุ้ยดีเจขึ้นมาเลย R E R E G E N E R A T I O N กลายเป็นตัวก๊อตแหละจะมาดิก๊อตอะมาดิก๊อตอะโอ้ยไอ้ลูกกระเลตัวนี้ไม่ดีนะเนี่ยตักมาดิก๊อตอะก๊อตอะ ก๊อตอะไรมาดิ นี่นะครับทับกี้ปื้อ ลูกกับไอ้ลูกกระเลมได้แต่นี้ไม่มีชุดเกาะบ้ามาก ผมลองใช้แวตต่อหมัด โหลันบูท มันไม่ตาย เย่ลันบูโอ้ย ตีได้ไงวะเนี่ย ผมไม่ใช้ pickaxe นะครับเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เอือเฮ้ยเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไอ้ลูกกระเลมฆ่าผมได้ไหมแต่ผมจะกลายเป็นเด็กกด อยากฆ่าลูกกระเลมอยากประสบอุบัติเหตุไอ้ลูกกระเลมแล้ววะ ต้องใช้ ขั้นสูง นี่ อันนี้เลยทำให้เลือดเยอะขึ้นเป็นหลาย สิบสิบ เป็นหลายเลยอะ เยอะ เอาสัก10พอ What What มาดิมาดิครับเลือดเพิ่มมาดิครับเลือด What the มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมโดนอะไรด้วยก็เลย ตีให้โดนก่อนอะ ตีให้โดนก่อนอะ ไอ้ลูกกระเลมมันไม่บักตีทะลุกำแพงก่อน TJ18 เมื่อกี้ นะครับระวังแล้วก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับจะประสบอุบัติเหตุแล้วเราก็เลยแล้วไว้ก็เป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นเลย ต้องใส่99999ไปก่อน10อุ้ย10เยอะนะเป็นแถบเลย โอลิ อีกแล้ว แล้วเลือดผมก็ต้องรีเจนใหม่ ไม่ก็จีผมชอบไปกดเปิดออกออกออกเกมไม่รู้เป็นอะไร อะไรผมใช้เร็วเยอะเกินมั้ง ทับ EFCT Effect TJ 18 R E G E N E R A T I O N 29พอ อุ้ย29ก็เยอะนะ มาดิปะทะแล้วอะมาดิ แล้วก็เลยเมื่อกี้นะครับพอเวลาเยอะนิดนึงแล้ว ก็ดูนะครับ จะเป็นเด็กสกอตละ ไอ้โลกเลยมันไม่มี regen นะครับถ้าเขาไม่มี regen ก็โอ้โห ฆ่าวอลวิเทอร์ด้วยมือเปล่าอ่ะ นี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยในการฆ่าตัวเนี้ย เอาไอ้ลูกเลยบั๊กเกิดเนี่ย บั๊กจะช่วยเหรอที่ช่วยที่ช่วย ล่าง ไม่ได้หรือว่าต้องเอาล่างใหม่ อีกแก ออกใหม่ใหม่ C T F T T J 18 H A S S T E H 9 9 9 9 2 5 5ปึ๊บ แล้วเลยบั๊กเหรอบั๊กเหรอเฮ้ยหายบั๊กละ ช็อตเดียว กับผมที่มีพลัง เป้าหมายในวันนี้เนี่ยก็คือไปหาเดมอน ใช่ไปหาเดมอน ง่ายๆมีพลังเท่าแบบนี้ไม่มีใครสู้ได้เลย ดูพลัง ปวด ปวด ปวดปวด ปวด ปวด ซอมบี้ ง่าย พี่หลักก็ง่ายเลย ดูความแหลก โอ้โห skeleton 3ตัวใครเจอนี่ก็คือแบบว่า โดน skeleton ฆ่า spider เอง ระวังนะครับ skeleton อะไร นี่นะครับตรงที่ผมรู้นะครับถ้าใครเจอรูปร่างแบบนี้นะครับขุด Thai ไปเลยครับมันจะมี อเมดอนไมชาร์ป ใช่เลย อเมดอนไมชาร์ป แล้วมันจะมีเพชรมรณะอยู่ครับผมจะไปนะครับผมแค้นมากเพชรนั่นน่ะมันฆ่าผม นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะ วันนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ตกหลุม เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันมืดมาก ผมต้องใช้อีกอันหนึ่ง I G H T ใครมันโทรมาวะ เพื่อนผมเอง ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจ โอ๊ะไม่เป็นไร ไปหาอะไรมันต่อ ไม่เป็นไร ขี้เกียจแล้วเคลียร์ทีมแล้วกัน คือมันไม่มี night vision ในโลกเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร มันไม่มี night vision เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นไงผมกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นผมก็เลยต้อง สุดเลยปึ้ง โอเค มันต้องมี diamond มรณะแหละ เนี่ยตรงนี้เลย เดินเข้าไป5 เมตร เดินเข้าไป5 นิ้วก็จะเจอ diamond มรณะ นั่นไงนั่นอะ บอกเลยมันจะมี monster แปะอยู่ประมาณไม่เกิน5 ตัว นู่น วัดทำไมวันนี้มีน้อยจังหรือว่าไปเกรงกลัวพลังผมเนี่ยเป้าหมายก็คือไปหา diamond ง่ายๆดูดูดูโอ้ยตกเกือบตาย ผมขี้เกียจแล้ว เรียบร้อย สบายบูที่แบบว่า เรียบร้อยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TJ18 ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ